นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเปิดเผยกรณี 40 สว เข้าชื่อยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญขอให้วินิจฉัยความสิ้นสุดลงของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีของนายพิชิตชื่นบานรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีหลังมีพฤติกรรมเข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ก่อนตอบคำถามนายกรัฐมนตรีได้ย้อนถามกลับว่าสวยังไม่หมดอายุใช่หรือไม่พร้อมกับระบุว่าสวต้องทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติเพราะถือเป็นหน้าที่ส่วนตนก็ต้องพิสูจน์ในเรื่องที่ทำไปว่าเป็นเรื่องที่ชอบและถูกต้องตามกฎหมายซึ่งตนเคยบอกไปแล้วว่าก่อนที่จะมีการแต่งตั้งให้นายพิชิตดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการสอบถามไปทางคณะกรรมการกฤษฎีกาพร้อมย้ำไม่ได้เมินเสียงคัดค้านทั้งนี้การแต่งตั้งรัฐมนตรีตนไม่ได้ถามกฤษฎีกาในทุกกรณีแต่กรณีของนายพิชิตได้ถามกฤษฎีกาแล้ว
สวก็ยังไม่หมดอายุใช่ไหมฮะ
ใกล้แล้วค่ะ
อ๋อใกล้แล้วเหรอครับอ๋อโอเคครับ
แต่รอการเลือกตั้งเลือกตั้งได้ถึงจะ
ผมว่าท่านก็ต้องทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ นะครับก็เป็นหน้าที่ของท่านนะครับส่วนในตัวผมก็ต้องพิสูจน์ว่าที่ผมทำไปเนี่ย เป็นเรื่องที่ชอบธรรมถูกต้องตามกฎหมาย นะครับซึ่งผมก็บอกแล้วว่าตอนก่อนที่มีการแต่งตั้งท่านรัฐมนตรี พิชิตไปเนี่ยผมก็มีการสอบถามทางกฤษฎีกาแล้วนะครับผมก็มั่นใจว่าผมมีสามารถตอบคำถามได้ และอยู่บนหลักการของความถูกต้องนะครับแต่ว่าแน่นอนครับฝ่ายตรวจสอบก็มีหน้าที่ตรวจสอบ ครับผมก็ต้องยอมรับว่ามันตรวจสอบก็ต้องเรามานั่งดูว่ามีเหตุมีผลหรือเปล่า ก็ต้องเป็นนี่เป็นหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งผมคงไม่ขออนุญาตเข้าไปพูดนะครับแต่ถามว่ามันเป็นกลไกของการ ปกครองของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ
มันบอกว่าท่านนายกเมินเสียงคัดค้านก่อตั้ง คุณพิชิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ธรรมดาแล้วเวลาผมจะแต่งตั้งรัฐมนตรีหรืออะไรนี่นะครับผมก็ไม่ได้สอบถามกฤษฎีกา ทุกๆเคสไป เคสนี้ผมไม่ได้เมิน ผมไม่บอกว่าทุกเสียงที่มีการท้วงติงมาหรืออะไรผมพิจารณาตลอด นะครับผมมั่นใจว่าผมได้มีการเพราะว่าเคสที่ผมก็ถามไปโดยเฉพาะเลย นะครับกับทางกฤษฎีกา นะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่มันสมควรจะต้องทำอยู่แล้วไม่เคยเมินครับไม่เคย ที่จะไม่ให้ความสำคัญไม่เคยที่จะไม่รับฟังเสียงท้วงติงครับอย่างที่ผมบอกตลอดเวลา นะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับ